สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการดูดวงรายปีแต่ดูให้เป็นรายวันนะครับสำหรับคนที่อยากดูนะครับดูฟรี ก็ตรงนี้ก็ เป็น พี่น้องทางบ้านส่งรายละเอียดมาให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คนนี้ พี่คนนี้เกิดวันอังคารนะครับอังคารที่3กันยายน2517เกิดปีขาลปัจจุบันอายุ45ปีนะครับย่าง46ราศีที่แกได้ สำหรับคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้นะครับราศีที่ได้ราศี4ราศี4ก็ถือว่า ยังเป็นราศีที่ลำบากอยู่นะครับแม้ว่าโดยความหมายของราศีความหมายของตัวเลขเนี่ย จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ก็แล้วแต่แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ลำบากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับ1 2 3 4ก็ดีขึ้นมาหน่อย ในเรื่องของการ ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการกินการอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่า แม้ว่าเป็นคนลำบากแต่ว่าในเรื่องการอาหารการกินเนี่ยไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่อดไม่อยากมีแต่คนหามาให้กินนะครับ แต่ลำบาก โดยพื้นดวงในลำบากชีวิตเนี้ยนะครับ แล้วก็โดย พื้นดวงที่เห็นเนี่ย ก็ อุปนิสัยก็เป็นคนใจร้อนนะครับเป็นคนรักพ่อรักแม่นะครับกตัญญูกตเวทีนะครับตรงนี้ช่วยได้นะครับ คนใจร้อนทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้านะครับทำอะไรจะเสียมากกว่าได้ไม่ใช่ว่าได้มากกว่าเสียนะครับ เป็นคนที่ ชีวิตนี้หนีไม่พ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองในส่วนของการโดนเบียดเบียน ทั้งการหยิบยืมเงินเอ่ยหรือว่าการเอารัดเอาเปรียบนะครับเลข7เกรด7หมายถึง ดวงเนี่ยจะโดนหยิบยืมเงิน และจะไม่ได้คืน จะเป็น หนีไม่พ้นครับก็คือดวงมันจะขึ้นเป็นมาเป็นแบบนี้ ช่วงที่ดีที่สุดก็จะมีในช่วง อายุ54ใน1รอบหรือ12ปีก็มีช่วงนี้นะครับรองลงมาก็เป็นช่วงอายุ48นะครับดวงเนี่ยก็คือมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับกตัญญูรักพ่อรักแม่ เป็นคนรักพ่อรักแม่นะครับ มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอด อย่างอื่นก็ดวง ดีที่สุดความหมายของคำว่าดีที่สุด เกรด12ดีที่สุดนี่ก็หมายถึงว่าในปีนั้นๆช่วงอายุนั้นจะได้ลาภก้อนใหญ่ได้รับเงินก้อนได้รับข่าวดีทุกอย่างจะดีไปหมดในปีนั้นๆ คิดจะทำอะไรจะเปิดร้านอะไรก็ต้องเป็นปีนี้นะครับ ถ้า เราจะไปทางค้าขายหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเปิดร้านค้าเนี่ยก็แนะนำเพิ่มเติมถ้าช่วงอายุตอนนั้นสมมุติ เราอยู่ช่วงอายุนี้45เราจะเปิดร้านค้า มันจะอยู่กลางๆไม่ค่อยดี รอ46ไปคือจะเปิดร้านหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเปิดร้านค้าอะไรเนี่ยอย่าให้ต่ำกว่า5ถ้าต่ำกว่าช่วงอายุตอนนั้นเนี่ยเจ๊ง ถ้าเปิดแล้วกิจการจะรุ่งเรืองจะดีขึ้น ก็ต้องเป็นช่วงอายุที่มากกว่า5ขึ้นไปเนี่ยครับพวกเนี้ยอย่างเนี้ยอายุ45เนี่ยอายุ45ปีนี้นะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่จะหมดลงในเดือนกันยาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอทำพอกินนะครับไม่ได้รวยไม่จนพอทำพอกินทำไปเรื่อยๆ46แม้ว่า46ก็ยังทำไปเรื่อยๆพอทำพอกินไม่รวยไม่จน46 47เริ่มดี47เนี่ยดีเลยมีโชคมีลาภนะ ตกเกรด9เนี่ย48ก็ดีใหญ่เลยได้เกรด11ซึ่งถือว่าสูง9 10 11 12เนี่ยสูงนะครับในปีนั้นๆก็จะมีโชคมีลาภเสี่ยงดวงได้นะครับชีวิตก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดช่วงอายุ45 46ก็ยังกลางๆอยู่พอทำพอกินนะครับ46เนี่ยปีหน้าเนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงินมันจะไม่ได้คืนนะครับเนี่ยเกรด7ที่โชว์ขึ้นมานะครับเพราะว่าดวงพื้นดวงเราเนี่ยโดนเบียดเบียนในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ปีที่ไม่ดีก็จะเป็นช่วงอายุ52ตกเกรด1ตกดวงมรณะซึ่งหมายถึงเลือดตกยางออกนะครับพอเข้าปีนั้นเดือนเกิดนั้นอะไรพวกนี้คือไปถวายสังฆทาน แก้เคล็ดถวายสังฆทานให้กับตัวเองชื่อตัวเองนะครับช่วงที่ไม่ดีจะมีแค่ปีเดียวนอกนั้นก็ลำบากพอปานกลาง แต่ถ้าไม่ดีก็จะได้กับตัวเองเนี่ยครับ เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าเลือดตกยางออก เป็นไม่เป็นเยอะเราก็แก้ซะเพราะว่าเรามีเกรด9พระคุณพ่อแม่คุ้มครองอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่า51เนี่ยดี51น่ะดีนะครับแต่52เนี่ยตกเลย51เนี่ยตกเลข10ตกใจร้อนทำอะไรก็อย่าใจร้อนแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของเดี๋ยวดูนะคนรักคู่ครองเนี่ยก็ดูตามเส้นเชื่อมพวกนี้ได้เลยนะครับ เราคบแฟนเราคบกับสามีภรรยาผัวเมียเนี่ยก็ดูตามจุดที่เชื่อมตามช่วงอายุได้เลยนะครับถ้าตรงกับเส้นเชื่อมพวกนี้ก็คือเขาเป็นเนื้อคู่ จะดีจะมีตำหนิอะไรคือท่านคำว่าเนื้อคู่ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีเส้นตัดนิดๆหน่อยๆพวกนี้อันเนี้ยตัดเยอะแสดงว่าเขามีตำหนิพวก แน่นอนเลยอาจจะเป็นอาภัพแต่เด็กมีเป็นม่ายมามีลูกติด หรือมีปัญหาที่เก่าแล้วก็มานำมาซึ่งที่ใหม่ก็มีปัญหาอะไรเงี้ย นะครับแต่ก็ถ้าเกิดเราคบเขาแล้วในปีนั้นๆช่วงอายุที่เราคบเขา มีเส้นเชื่อมอยู่แบบนี้นะคือเขาก็คือเนื้อคู่เรานะครับ มาสรุปเลยแล้วกันนะครับคนเกิดวันอังคารที่3 กันยายน 2517 นะครับปีขาลปัจจุบันอายุ 45 ปีนะครับย่าง 46 ได้ราศี4ราศี4ถือว่ายังลำบากอยู่นะครับจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินไปไหนก็ไม่อดไม่อยากนะครับมีคนหาให้กินแต่ลำบากอยู่นะครับในการใช้ชีวิต นะครับดวงเนี่ยจะเป็นคนโดนอารัดเอาเปรียบอยู่แล้วนะครับโดนหยิบยืมเงินอะไรพวกเนี้ย ถ้าให้เขาก็จะไม่ได้คืนลำบาก น่าชื่นอกตม นะครับทวงไม่ได้ ทวงไม่คืนเป็นคนใจร้อนนะครับเป็นคนรักพ่อรักแม่กตัญญูกตเวทีนะครับมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอด แล้วก็ปีที่ดีที่สุดจะเป็นช่วง54นะครับ54ดีสุดนะ45เนี่ยย่าง46ในปีหน้านะครับ แล้วก็ปีที่ไม่ดีก็52นะไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับ จะเลือดตกยางออกหรือล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพวกนี้มันดวงได้กับตัวเองนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับ